มีซื้อหมวกไหมพรมแล้วกันนะครับ คราวที่แล้วสีชมพูพี่จำได้ คราวนี้พี่จะซื้อสีลายทางแล้วกันครับ ซื้อไปอีกสองใบนะครับ ยอดรวมสุทธิเท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะครับ ภาษาไทยอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถปริ้นไปเป็นใบเสร็จให้กับลูกค้าได้เลยนะครับ สวัสดีครับกลับพบกับพี่หนึ่ง First One อีกครั้งนะครับ ใน Easy Excel ทำทุกวันมันก็ง่ายนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องของสูตร HLOOKUP นะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยมันจะยากง่ายและแตกต่างจาก VLOOKUP ยังไงบ้างนั้น เราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ไป แล้วก็เช่นเคยนะครับ ไฟล์นี้น้องๆสามารถไปดาวน์โหลดกันได้ที่ description ทางด้านล่างนะครับ ที่มีทิ้งไฟล์ไว้ให้ดาวน์โหลดมาลองฝึกกันได้ฟรีนะครับ หน้าตารางนี้นะครับเราเคยเห็นกันมาแล้วตอนที่เราทำในส่วนของ VLOOKUP นะครับใน อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ เอ่อเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เรื่องของ VLOOKUP ไว้ให้ด้านบนนะครับสำหรับน้องที่ยังไม่ได้เรียนตัว VLOOKUP นะครับ วันนี้นะครับมีคำถามจากน้องๆเหมือนเดิมเลยนะครับ น้องๆเขาถามมาว่าพี่ VLOOKUP เนี่ยมัน lookup จากทางซ้ายมาทางขวา แต่ทีเนี้ยปัญหาของน้องก็คือว่าข้อมูลของน้องอ่ะมันต้องการอ้างอิงนะครับ จากหัวตารางลงมาข้างล่าง ทำยังไงดีนะครับ ก็พี่มีวิธีแนะนำที่สอนไปนะครับ ก็จะมีอยู่สองวิธีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ สมมุตินะครับพี่ใช้ตัวตารางเดิมนะครับของสูตร VLOOKUP นั่นแหละนะครับของ อี พี ที่ สิบเอ็ด เอามาใช้งานใน อี พี นี้นะครับ เริ่มจากการทำ validate นะครับ ก็คลุมข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วมาที่ validation ตรงนี้เดี๋ยวพี่จะไปเร็วนิดนึงนะครับ แล้วก็สำหรับน้องๆที่ยังไม่เอ่อ ยังยังไม่ชำนาญในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวกลับไปดูได้ที่ตัวลิงก์ของ VLOOKUP ที่พี่ให้ไว้นะครับ พี่จะคลุมข้อมูลนะครับ เพื่อทำ validation นะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะให้สามารถเลือกรายการได้โดยที่ไม่ต้องคลิกไปคลิกมานะครับ ส่วนนี้ก็เหมือนกันครับ พี่ก็จะทำ validation นะครับ พี่จะเลือกสีนะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น list นะครับใน ซอสนะครับ ซอสแล้วก็มาเลือกที่สีนะครับ สีเราก็จะมีอยู่ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ ต่อมา quantity ครับ quantity รอบนี้พี่ขี้เกียจนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำเป็น ตัวตุ๊กตาไว้แล้วกันนะครับ พิมพ์ไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เสร็จแล้วก็ quantity นะครับ พี่ก็จะคลุมเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ validation นะครับ แล้วก็ validate นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น list ซะนะครับ ในช่องนี้เราก็ไปคลุมนะครับ ในส่วนที่เป็นจำนวนนะครับ ที่เราทำตุ๊กตาไว้แล้วก็กดโอเคนะครับ แค่นี้ก็จะสามารถเลือกได้นะครับ ว่าลูกค้าซื้อรายการนี้จำนวนกี่ตัวนะครับ ต่อมาราคานะครับ ตรงนี้คือตรงที่ส่วนน้องเขาถามนะครับ เดิมเลยเนี่ย ตัวข้อมูลเดิมนะครับ มันจะเป็นข้อมูลที่เสื้อไหมพรมจะอยู่ตรงนี้นะครับ ราคาขายจะอยู่ทางขวานะครับ ก็ look up จากซ้ายมาขวานะครับ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยข้อมูลมันเปลี่ยนแล้วนะครับ ไอตัวเสื้อไหมพรมเนี่ยมันดันขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็มีต้นทุนมาคั่นอีกนะครับ ที่เราต้องการเลยจริงๆ ก็คือว่าพอเราเจอเสื้อไหมพรมมันเนี่ยให้มันดึงราคาตรงนี้มานะครับ ซึ่งเป็นราคาขายนะครับ ก็วิธีการนะครับ วิธีที่พี่แนะนำไปมี สอง วิธี วิธีแรกคือการกลับตาราง กลับตารางทำยังไงครับ อันนี้ก็เคยสอนไปแล้วนะครับ ก็คือคลุมข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วก็ Ctrl C ครับ แล้วก็มาหาที่ว่างๆนะครับ Ctrl V แล้วมาเลือกตัวนี้ครับ Transpose นะครับปุ๊บ เห็นไหมครับ ตารางก็จะกลับมาอยู่นะครับ จากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวาเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เราได้ตารางแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็มาทำในส่วนของ VLOOKUP ได้นะครับ ตาม อี พี สิบเอ็ด เลยนะครับ แต่ถ้าน้องๆไม่อยากจะมากลับตารางแบบนี้นะครับ ก็ใช้ตัวอีกสูตรหนึ่งนะครับ มันชื่อว่าสูตร HLOOKUP นะครับ H ฮ่องกงนะฮะ HLOOKUP วิธีการนะครับก็คือเข้ามาที่ตัวราคานะครับอาจจะพี่ลองเลือกไว้ก่อนแล้วกันนะว่าพี่อยากได้เอาเป็นกางเกงผ้าลินินแล้วกันนะครับ เอาสักสีดำนะครับ เอาสัก สามตัวนะครับสามตัวเลย มีคนมาซื้อกางเกง สามตัวนะครับ แล้วพี่พอขึ้นอย่างนี้แล้วเนี่ยพี่อยากให้ราคามันขึ้นอัตโนมัตินะครับทำยังไงนะครับ ก็ใช้สูตร HLOOKUP ครับเข้ามาที่ฟังก์ชันครับ แล้วก็ HLOOKUP นะครับ ถ้ายังไม่มีเราก็พิมพ์เข้าไปครับ คลุมตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า h นะครับ แล้วก็ look L O O K U P อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วกด enter HLOOKUP ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ HLOOKUP ก็จะมี สี่ ช่องนะครับ เหมือนกันเลยครับ เหมือนกับ VLOOKUP ทุกอย่างนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องคลิกก็คือ criteria ที่เราต้องการจะหานะครับ เสร็จแล้ว table array นะครับ แล้วก็คลิกที่ช่องที่สองนะครับ แล้วก็มาที่ตัว database ของเรานะครับ แล้วเราก็คลุมนะครับ เพียงแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยตัว HLOOKUP นะครับ มันจะมองจากบนลงล่าง ดังนั้นสิ่งที่เราจะหาจะต้องอยู่ข้างบนสุดเสมอนะครับ แล้วก็คลุมนะครับ ส่วนที่เราจะหานะครับ เสร็จแล้ว คลุมสิ่งที่เราจะหานะครับ เสร็จแล้วเราลากลงมาจนถึงเราต้องการราคาขายใช่ไหมครับ แล้วก็คลุมแล้วก็ลากลงมาจนถึงราคาขายอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วปล่อยมือ เราก็จะได้ราคานะครับ ตั้งแต่ ดี หนึ่ง ถึง เอ็น สาม อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่คลุมกด เอฟ สี่ นะครับ ต่อมานะครับอันที่สามนะครับ ช่องที่สามที่เราจะใส่เนี่ย จะเห็นว่าข้างบนนะครับ เราคลุมจาก ดี หนึ่ง ถึง เอ็น สาม นะครับ เนื่องจากเป็น HLOOKUP นะครับ HLOOKUP จะนับจากบนลงล่าง นับจากบนลงล่างหมายความว่าไง แล้วก็นับนะครับ นับจากบรรทัดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มาบรรทัดที่สอง แล้วก็มาบรรทัดที่สามนะครับ พอบรรทัดที่สามปุ๊บ ดังนั้นตัวนี้ใส่สามเลยครับ แล้วก็สุดท้ายเหมือนเดิมครับ F A L S E เสร็จแล้วครับ แค่นี้เองครับสำหรับ HLOOKUP การทำงานเหมือนกับ VLOOKUP ทุกประการครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากการมองจากซ้ายมาขวาเป็นจากบนลงมาล่าง แค่นั้นเองครับ ส่วนยอดรวมนะครับก็เท่ากับนะครับจำนวนรวมคูณด้วยราคาต่อหน่วยนะครับ เสร็จแล้วครับ นี่คือในส่วนของการทำ HLOOKUP อ่ะเดี๋ยวพี่จะสอนซ้ำกับรอบที่แล้วนะครับ เพื่อทบทวนแล้วกันนะครับ ก็สามารถนะครับที่จะก๊อปสูตรนะครับ แล้วก็ลากลงมาได้แบบนี้นะครับ ก๊อปสูตรแล้วก็ลากลงมานะครับจำได้ใช่ไหมครับ not applicable นะครับ not applicable คืออะไรนะครับ วิธีการแก้นะครับ เราใส่ if error เข้าไป if นะครับพิมพ์ผิดไหมเนี่ย e r r o r นะครับ เสร็จแล้ววงเล็บเปิด แล้วก็มาคลิกด้านหลังนะครับ แล้วก็ใส่ลูกน้ำฟันหนูสองที่นะครับ แล้วก็วงเล็บปิดเสีย enter ครับอ่าพอเราอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว not applicable ก็จะหายไปเห็นไหมครับเอาขึ้นมาข้างบนด้วยก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ ราคารวมก็เหมือนกันครับ วิธีแก้นะครับ ก็เท่ากับ if นะครับ if นะครับ e r r o r นะครับ วงเล็บเปิด เสร็จแล้วข้างหลังนะครับ แล้วก็มาลูกน้ำนะครับฟันหนูสองที่ แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ กด enter แล้วก็ดับเบิลคลิกมันลงมานะครับทำยอดรวมทำยังไงก็ alternate ค้างไว้กดเท่ากับครับ enter นะครับทำเป็นภาษาไทยทำยังไงเท่ากับ baht text ครับ b a h t t e x t นะครับวงเล็บเปิดคลิกที่ราคานะครับ เสร็จแล้วกด enter เราก็จะได้ราคาที่เป็นภาษาไทยมาด้วยนะครับอ่ะทีนี้เราลองมาเช็คสูตรครับสมมติมีคนมาซื้อเสื้อหนังนะครับ พอเราใส่เสื้อหนังปุ๊บเห็นไหมครับ ราคาจะขึ้นเลยครับทันทีนะครับ ทีนี้สีดำอ่ะพี่ลืมลาก validation นะครับ ลูกศรไม่มีนะครับอ่ะวิธีการแก้ตัวนี้ก็ง่ายๆครับ แล้วก็ก๊อปมาเลยครับก๊อปอันที่มี validation แล้วนะครับ แล้วก็ลากลงมาแล้วกด enter แค่นี้ครับ validation ก็จะตามมาทั้งหมดนะครับอ่าแล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะครับจำนวน สอง ตัวนะครับ แล้วก็มีคนมาซื้ออะไรอีกนะครับ มีซื้อหมวกไหมพรมแล้วกันนะครับ คราวที่แล้วสีชมพูพี่จำได้ คราวนี้พี่จะซื้อสีลายทางแล้วกันครับ ซื้อไปอีก สองใบนะครับ รวมเป็นเงิน สามร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ ยอดรวมสุทธิเท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะครับ ภาษาไทยอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถปริ้นไปเป็นใบเสร็จให้กับลูกค้าได้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับพี่จะแชร์เพียงเท่านี้นะครับ หลักๆเลยก็คือสูตร HLOOKUP นะครับทำงานเหมือนกับสูตร VLOOKUP ทุกประการเพียงแต่นะครับ VLOOKUP จะมองจากทางซ้ายมาทางขวานะครับ HLOOKUP จะมองจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ ก็เท่านี้นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับน้องๆนะครับ ลองไปดาวน์โหลดไฟล์มาลองฝึกลองทำกันดูนะครับ แล้วก็หากชอบใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ พี่เน้นย้ำมาตลอดเลยว่าแชร์คลิปนี้นะครับ ไปให้กับเพื่อนของเรานะครับ เราจะได้เก่ง Excel ไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ